มาแล้วจ้าทุกคนวันนี้นะคะ ลูกค้าก็เป็นลูกค้าเก่าเมื่อ 7 ปีที่แล้วเลยนะคะ ซึ่งเคยมากับคุณแม่นะคะ มาสักขอบตากับช่างเจี๊ยบไปนะคะ เมื่อก่อนผลงานสักขอบตาอายไลเนอร์นี่ช่างเจี๊ยบเด่นมากๆ ลูกค้าเยอะมากๆนะคะ อันนี้ก็ผ่านไป 7 ปีแล้วพี่ลูกค้าก็มีแผลเป็นเล็กน้อยนะคะ บริเวณโคนผมด้านหน้านะคะ ก็คิดถึงช่างเจี๊ยบขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เมื่อคิดถึงงานสักก็มาสักเป็นตอผมนะคะ ปิดรอยแผลเป็นแล้วก็ ส่วนที่มีผมหายไปนะคะ เก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะคะ ไม่มาก พี่ลูกค้าคิดถึงช่างเจี๊ยบเสมอเลยค่ะ เมื่อคิดถึงความสวยเกี่ยวกับรอยสักนะคะ ขอบคุณพี่ลูกค้ามากๆนะคะ ที่ยังไม่เคยเปลี่ยนใจไปไหน แล้วก็ยังคงเลือกช่างเจี๊ยบอยู่เสมอเลยนะคะ ผ่านไปนานขนาดไหนก็ยังคิดถึงกันนะคะ เพราะว่าช่างเจี๊ยบเอาใจใส่ลูกค้าค่ะ ดูแลลูกค้าดีนะคะ หลังการขายยังไงก็ขอขอบคุณพี่ลูกค้ามาณโอกาสนี้นะคะ